ร่วมจัดไปโดยยามาฮ่า
มนุษย์ม้าลายจัดไปถึงใจ อาหารอร่อยไม่สำคัญเท่าสะอาดมีคุณภาพที่ The Tram อร่อยไทยสไตล์ ปากไม่แห้งเพราะแหลงชูรสทุกความอร่อยจัดไปโดยเชฟหญิงชื่อดังชมพู่ยองเกอร์ เชฟชมพู่ค่ะสวัสดีค่ะ
สสวัสดีค่ะ
ชื่อจริงชื่อว่าบุญสิริยองเกอร์ตอนแรกเรางงเฮ้ยพี่เขาก็หน้าไทยทำไมนามสกุลฝรั่ง
ใช่ สามีใช่ค่ะ
สามี เป็นคนอะไรนะคะ
เป็นคนเดนมาร์กค่ะ
อ่าเราไปเจอกันได้ไงล่ะคะเอานี่ถามเรื่องส่วนตัว
เป็นคนเดนมาร์ก
<laughs> เจอได้ไงล่ะคะ
อ๋อ ไปทำงานที่เบอร์มิวดาค่ะก็เลยเจอกันที่
เจอกัน แล้วก็พบรักกัน
พบรักกัน
ทำงานด้วยกันด้วยค่ะคุณผู้ชมเก่งมากวิวอยากจะบอกว่าเมื่อเข้ามาพักที่นี่เนี่ยบางคนก็ต้องบอกว่าเราเข้ามาพักเสร็จเอ๊ะแล้วช่วงกลางวันหรือว่าช่วงเย็นเนี่ยจะออกไปหาอะไรทานดีแต่จะบอกว่าที่นี่คุณผู้ชมมีครบทุกอย่างค่ะอากาศก็ดีเหมือนอยู่ในป่าสูดอากาศแบบดีๆแช่น้ำได้ทั้งวันแล้วก็อาหารเนี่ยบอกได้เลยว่าอร่อยมากมีทุกอย่างทั้งไทยแล้วก็แบบฝรั่ง
ใช่ค่ะ ใช
ก็คือ
่ ใช่
รังสรรค์โดยพี่ชมพู่
ค่ะใช่
ทำไมพี่ถึงแบบ อยากทำอาหารที่เมื่อกี้ที่รู้ประวัติมาคือชอบทำอาหารตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่จำความได้ไหมคะพี่ชมพู่
จริงๆแล้วที่บ้านนี่เปิดร้านอาหารอยู่ในพัทยาเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อตั้งแต่เด็กแล้ว
คือ ตั้งแต่เด็กเลย
บอกชื่อร้านได้ไหมคะตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
อยู่ค่ะอยู่
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ชื่อร้านเม้งกี่เป็ดย่างค่ะอยู่ตลาดลานโพ
อ๋อแล้วตอนนี้ใครดูแลอะคะ
ตอนนี้เป็นหลานค่ะเป็ดย่างหมูกรอบหมูแดงอะไรเงี้ยค่ะ
อุ๊ย ต้องไปลองแล้วล่ะ
อยู่ที่ตลาดลานโพค่ะ
อร่อยเนาะ
เปิดมาสามสิบ สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋ออยู่ในตลาด
เขาก็โตเติบโตมากับร้านเนี้ยค่ะก็เลย
อ่า
พ่อก็เลยจับขึ้นเขียงเลาะเป็ดตั้งแต่อายุเก้าขวบ
เก้าขวบ
ก็ช่วยขายของใช่ค่ะช่วยขายของก็ยืนบนบนอะไรเขาเรียกอะไร
พี่ทำเป็นแล้วเหรอ บนแท่นเพื่อให้ตัวเองสูงใช่ไหมคะแล้วก็หั่น
เอ่อบน อ่าใช่แล้วก็หัดหัดเลาะเป็ดเราก็เลยทำอาหารแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความสุขดีเนาะอะไรเงี้ยก็เลยชอบ
อ๋อก็เลยชอบอ่ะแล้วเห็นบอกว่าหลังจากนั้นพออายุสิบเก้าปีก็ไปอยู่ที่อังกฤษ
ค่ะอยากไปรู้ว่าเวลาเขาพูดภาษาอังกฤษกันเนี่ยอยู่เมืองนอกเนี่ย เขายังไง
เป็นยังไง
ก็เลยอยากรู้ก็เลยอ่ะตัดสินใจไปเรียนที่โน่นใช่
อ่า บอกพ่อ ว่าปีเดียวเท่านั้น
ขอปีเดียวเท่านั้นแล้วก็จะกลับ
อ่าแล้วก็ อ่าแล้วก็จะกลับแล้วตอนนั้นก็คือไปเรียนด้วยแล้วก็คุณผู้ชมเก่งมากไปทำร้านอาหารด้วยที่ไหนมาบ้างพี่ชมพู่แต่ละที่แบบ
ใช่ค่ะ ไปอยู่ที่เอ่อร้านอาหารไทยชื่อมณียาอยู่ที่คาวชาลตัน
เก่งมาก ค่ะ
อยู่ที่อังกฤษค่ะ
อังกฤษ
ใช่อยู่ทางตอนออกมาทางใต้ๆหน่อยหนึ่งใต้ลอนดอนพออยู่อังกฤษเสร็จเราก็มีความรู้สึกว่าเราสนใจทางด้านอาหารแล้วก็
อ่า
อยากจะเข้าอยู่ในโรงแรมห้าดาว
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจไปสมัครงาน แต่ตอนนั้นน่าถือวีซ่านักเรียนเฉยๆ
ค่ะ
ก็ตัดสินใจไปสมัครงานที่โรงแรมโอเรียนเต็ลที่ไฮปาร์ค
อ่า สมัครเลย
สมัครค่ะ
ก็ทำอยู่ที่นั่นนานไหมคะที่โรงแรมโอเรียนเต็ล
ก็ตอนแรกอยู่ประมาณ สาม ปีค่ะ ก็เลยขอ transfer ไปอยู่ที่ แมนดารินโอเรียนทัลที่เบอร์มิวดา
อ่าไม่กลับยาวแล้วเนี่ยเนี่ยนานแล้ว
อ่าไม่กลับยาว ก็เลยย้ายขอ
อ่า
transfer ไปอยู่ที่นู่น ไปอยู่โอเรียนเต็ลที่นู่น
ค่ะ
ก็เลยไปเจอสามีที่นู่น
อ๋อแล้วค่อยบินกลับมาเมืองไทยเมื่อไม่ไม่กี่ปี
แล้วก็ไปสวีเดนด้วยค่ะ
ยังยังไม่จบค่ะไปสวีเดนก่อนอะค่ะพี่ไปทำงาน
แล้วก็ไปทำ food truck กันเองสองคน เปิด food truck ขายที่สวีเดนค่ะ
เป็นอาหารแบบอะไรบ้างคะ
เป็นเบาบันค่ะ เป็นคล้ายๆซาลาเปา
อ๋อแล้วแบบมีไส้แบบหมูอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
อ๋อทำที่นู่นอ่า
ก็ขายดี แต่ว่าพี่ชายก็โทรกลับมาเรียกว่า เอ้ย ไม่ได้อยู่บ้านนานแล้ว กลับมาอยู่อ่ากลับมาอยู่บ้านเธอะ
อ๋อคิดถึง แล้วสรุปกลับไหมเนี่ย
กลับ
<laughs> อ๋อกลับ
<laughs> กลับมาค่ะ
เมื่อประมาณสามปีที่แล้วเนาะที่พี่บอก
ใช่ บ้านอ่ะเป็นคนเกิดที่นี่
แล้วอยากกลับมาอยู่ที่นี่
ก็อยากกลับมาอยู่บ้าน เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้อยู่บ้าน
อ๋อ นานมาก
นานมาก ก็อยากจะกลับ
นึกว่าจะไม่กลับแล้วล่ะค่ะตั้งแต่พี่พูดมาเนี่ยค่ะ
<laughs> ก็เลยอยากจะกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ที่ทำงานเนี่ยก็ใกล้บ้านมากเลยขับรถไม่ถึงสามนาทีก็ใช่
เออ แป๊บเดียว แต่วิวสะดุดชุดมากค่ะคุณผู้ชมนี่คือแบบธีมแบบออกแนวแบบซาฟารีเหมือนอยู่แอฟริกาใต้จริงๆเขาบอกว่าคนออกแบบชุดก็คือเป็นคนออกแบบให้กับน้องแนทตุกตุกอะค่ะ Miss Universe อะค่ะที่ไปประกวดเมื่อปี
ใช่ ใช่ค่ะใช่
สองพันสิบห้า ก็คือออกแบบชุดนี้ให้
ทั้ง
พนักงานที่นี่
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาถึงเมนูอาหารกันบ้างเพราะว่าอาหารไทยพี่ก็ถนัดอาหารฝรั่งพี่ก็ถนัดแต่ว่าโดยส่วนตัวพี่พี่ชอบอาหารประเภทไหนนะที่บอกวิวเมื่อกี้
จริงๆแล้วชอบยำอัญชันมากเลย เพราะว่า
อ๋อ
ยำอัญชันเนี่ยมันเป็นดอกไม้ในเมืองไทย
ค่ะ
ที่ต่างชาติไม่มี พอเราไปทอดกรอบมันมีประโยชน์ที่ช่วยทำให้สุขภาพเราเนี่ย ผมโดยเฉพาะอัญชัน
เอามาทาเหรอคะ
ดีสำหรับผมถ้าทานไปแล้วมันก็จะไป
อ๋อแต่เด็กตอนเด็กเขาจะเอาไว้ทาคิ้ว
มีอ่า ด้วย
อันนี้คือทาไม่อยู่แล้วไง
ให้คิ้วดกใช่ไหม
ไม่เราเริ่มอายุเยอะขึ้นเราทาไม่อยู่กินเลย
<laughs> ใช่
<laughs> แล้วเห็นบอกว่าต้องราดกับน้ำราดอันนี้คือน้ำราดอะไรคะพี่ชพี่ชมพู่
ใช่ค่ะน้ำราดน้ำยำที่เราใส่ก็จะมีเอ่อน้ำมะนาวสดน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลค่ะ
นี่แบบนี้นะ อ๋อใส่ไปในทีเดียว
แล้วก็มี ใช่แล้วก็มีพริก
เฮ้ยจะคุณผู้ชมจะบอกว่าวางไว้ตั้งนานแต่มันยังกรอบอยู่เลยอะ
ค่ะ แต่เรามีลงในแป้ง
แล้วกุ้งต้องเป็นกุ้งอะไรนะคะ
กุ้งแชบ๊วยค่ะ
แช่บ๊วยตอนแรกวิวรู้ว่าพี่เอาไปแช่บ๊วยเหรอเขาบอกไม่ใช่น้องวิวมันคือพันตายแล้ว
พันของกุ้งพันทะเลกุ้งทะเล
พันทะเลโอเคจานต่อไปค่ะพี่ชมพู่วันนี้คือ
จานต่อไปก็คือมีกรอบโบราณค่ะ มีกรอบ
หนูติดใจจานนี้มากพี่
มีกรอบโบราณนี่เราใส่ส้มซ่าข้างในด้วย ส้มซ่านี่มัน
คืออะไรคืออะไรคะ
จริงๆคนแล้วส้มซ่ามันเป็นผลไม้ จริงๆแล้วมาจากอินเดียนะคะ
อ๋อ
มันจะมีรสเปรี้ยวเวลามันยังดิบอยู่ แต่มันจะมีรสเปรี้ยวอมหวานเวลามันเริ่มสุก
อ๋อ อืมแล้วทำไมพี่ถึงเลือกส้มซ่ามาราดในนี้อ่ะ
เพราะจริงๆส้มซ่ามันหาทานยาก
เฮ้ยแต่มันมีกลิ่นจริงๆคุณผู้ชมมันมีกลิ่นส้มซ่าแบบเตะจมูก
ใช่ ถ้ามันถ้ามันเขียวอยู่เนี่ยความความหอมของผิวเนี่ยผิวของมะนาวผิวของมะกรูดอะไรเงี้ยเป็นส่วนประกอบในเครื่องแกง
ค่ะ จานต่อไปค่ะ
จานต่อไปเป็นเป็ดมะขามส้มซ่าค่ะก็ส้มซ่าเช่นกัน
อ่ะตอนแรกหนูว่าอะไรไหมเหมือนแบบเหมือนใส่มะขามเปียกหน่อยหนึ่งไหมอะ
ใช่ใส่ค่ะเป็นใช่ในนี้ก็จะมีมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บก็ไปตุ๋นนานๆเหมือนกันค่ะแล้วก็ค่อยมาทอดกรอบทีหลังข้างในข้างนอกจะกรอบส่วนข้างในเนี่ยจะนุ่ม
ผสมผสมใช่ไหมพี่ แต่เห็นพี่บอกว่าอาหารที่นี่ก็คือไม่ใส่ผงชูรสเลย
ไม่ใส่เลยค่ะ
แล้วก็อะไรอีกนะคะ
ของทุกอย่างเนี่ยเราใช่กะทิเราเราใช้กะทิสดเราไม่ใช้กะทิกล่องเลยแล้วก็อาหารทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้ความสดของเขาเท่านั้น
กะทิ จานต่อไปต้องยืนอันนี้
อ่าจานต่อไปก็คือ
เฮ้ยอันนี้บอกเลยว่า อร่อยมากโดยเฉพาะกะทิ
เอ่อ แกงเนื้อพริกขี้หนูสดค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเนื้อเราไปตุ๋นเนาะประมาณ ห้าชั่วโมง
จริงเหรอ
จริงๆแล้วใช่ค่ะ
ตุ๋นทั้งตัวเลยป่ะคะพี่
ตุ๋น ตุ๋นแค่น่องค่ะ
เอาหยอก
เสร็จแล้วเราก็ตีน้ำน้ำแกงเนี่ยค่ะ
พี่ชม ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำตาลปี๊บปี๊บปี๊บเรา
หนูสงสัยว่า บางร้านเขาแบบใส่เป็นน้ำตาลทรายบางร้านใส่เป็นน้ำตาลปี๊บมันมีรสชาติต่างกันไหมคะ
ต่างค่ะน้ำตาลทรายมันจะมีความคม ส่วนน้ำตาลปี๊บมันจะมีความนัวอาหารบางอย่างอาจจะใส่ทั้งสองอย่างเพื่อความ
ค่ะ
balance ของหวาน ที่จะให้คมแต่ว่าก็นัวในเวลาเดียวกัน
อ่า แต่วิวจะบอกว่าไม่เผ็ดมากนะคะคือแบบคนไทยก็ทานได้ฝรั่งก็ทานง่ายจานนี้อ่ะจานต่อไปค่ะแกงส้ม
ใช่ค่ะ แตงโมอ่อนค่ะ
ถูกต้องตอนแรกอะวิวสั่งมารู้ว่าเป็นลูกแตงโมสีแดงแล้วมาหั่นเขาบอกไม่ใช่ค่ะ เอาเอาเอาก็มันบอกแตงโมเนาะหนูก็รู้ว่ามันเป็นสีแดง มันมันคือ
แตงโมอ่อนใช่ค่ะเป็นเป็นพันธุ์ค่ะไม่ใช่แตงโมที่มันจะตรงโตมาเป็นส
แตงโมเหมือนกัน อ๋อแต่ว่ามันหน้าตาคล้ายๆกับไอ้นี่เลยพี่แตงกวา
ี ใช่มันก็คือเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น family เดียวกันมันมีน้ำเยอะมันมีความมีความเย็นเหมือนกันแตงกวาแตงโมคือคนไทยอะชอบโดยเฉพาะภาคกลางชอบทานแกงส้ม
อ๋อ ใช่
แล้วแกงส้มด้วยอากาศบ้านเราที่มันร้อน
อืม
พอใส่แตงโมอ่อนเข้าไปซึ่งมันมีความเย็นในตัวของเขาเองมันจะทำให้รู้สึกว่า
เย็น อ๋อ
อยากกินข้าวมากขึ้นจริงๆแล้ว
อ๋อจริงๆแล้วพี่ใส่น้ำแข็งเลยก็ได้นะคะเพิ่มความ
อ๋อ <laughs> แหม
แหม่ไม่ได้ไม่ได้เสียรสชาติ โอ๊ยเริ่มงงเชฟบอกว่าคุยกับคนนี้เริ่มงง เนื้อหาสาระอาหารไม่มีเลย จานต่อไปค่ะ
โอเคจานต่อไป
เป็นอาหารแบบฝรั่งกันบ้าง
โอเคเดี๋ยวกุ้งผัดเนย
กุ้งผัด ก็คือกุ้งแชบ๊วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อกุ้งทะเลเพราะอยู่ติดตรงนี้เนาะไม่ไกลมาก
ใช่ค่ะเราไม่อยากเราไม่อยากใช้วัตถุดิบที่มาจากไกลมากเพราะว่า
ไม่สด
ใช่ยิ่งไกลยิ่งสด
แล้วมันจะไม่หวาน
จริงค่ะใช่
อ่าเห็นไหมเนี่ยเริ่มรู้เยอะแล้ว <laughs> โอเคอันนี้คือข้าวโพดผัดมันใส่อะไรบ้างคะเพราะวิวอะชิมตอนแรกมันจะแบบมีรสเปรี้ยวนิดนึงอะพี่ชมพู่พี่ใส่อะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือ ใส่ white wine vinegar ค่ะแล้วก็ใส่เลมอน
มันแปลกนะปกติหนูกินข้าวโพดหวานมันก็คือแบบหวานเนยไปเลย
หวาน อ่าใช่
แต่นี่แบบมีความอมเปรี้ยว
ใช่เพราะว่าเราทานกับกุ้ง อาหารทะเลจริงๆแล้วถ้าบีบมะนาวลงไปหน่อยเนี่ยมันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มรสชาติของของอาหารทะเลแล้วก็ข้างในเนี้ยก็จะมี corn puree คือเอา sweet corn เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไปบดละเอียดแล้วก็ผัดไปพร้อมกันด้วยเช่นกัน
อ๋อมันก็จะมีความนัวๆหน่อยๆของข้าวโพด
ใช่นวล ใช่ค่ะเบอร์เกอร์เนื้อ
เบอร์เกอร์เนื้อคือวิวสงสัยมากทำไมว่าพี่ต้องเอาแบบมันเทศมามาทำ
เพราะว่าคนจริงๆแล้วคอนเซปต์เราเนี่ยเป็นซาฟารี
อ่าดูชุดได้ค่ะคุณผู้ชมดูชุดได้
เน้น เน้นเหมืองแร่อัญมณี
ค่ะ
เราก็เลย มีคอนเซปต์ของ South African เข้ามาเกี่ยวข้องแต่คน South African เนี่ยก็จะทานมันหวานเยอะ
อ่า
ใช่จริงๆแล้วอาหารของคน South African ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากบ้านเราเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็เป็นเมืองร้อน
อ่า
แล้วเขาก็ทานเครื่องเทศทานเผ็ด
พี่ชมพู่หั่นให้หนูหน่อยดิหนูกลัวไม่สวย เอาเอาเอานิดนึงเพราะหนูอยากชิม
เอานิดนึงพอ
ขัดจังหวะนิดนึงค่ะ
โอเค
อ่ะพี่ชมพู่อธิบายต่อค่ะเดี๋ยวหนูชิม
ข้างในนี้เราก็ <laughs> ข้างในนี้เราก็ มี caramelize onion ที่เราเอาหอมใหญ่เนี่ยค่ะไปทำสีแล้วให้ความหวานเขาออกมาโดยใส่แค่เกลืออย่างเดียวเลย
จริงเหรอ
ใช่
ที่มันหวานก็คือหวานมาจากอันนี้เหรอคะพี่
หวานมาจาก ตัวของหอมใหญ่ของเขาเอง
อ๋อ
ค่ะใช่
อ่ะแล้วพี่ใส่ซอสบาร์บีคิวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะความ smoky ลมควันหน่อยหนึ่ง
อ๋อค่ะนี่ค่ะ
อ่าอยู่ข้างในนั้นแล้วก็บวกกับแตงกวาดองที่เราทำเองที่บ้านอันนี้คือบ้านพูดนะคะ
อืม
<laughs> ทำเองที่บ้านแล้วก็คือของทุกอย่างที่อยู่ในนี้ยกเว้นขนมปังที่เราต้องบอกนิดนึงว่าเราเราสั่งมาแต่ว่า
อืม
ส่วนประกอบข้างในไม่ว่าจะเป็น onion น้ำซอสอะไรพวกนี้เราทำเองทั้งหมดที่นี่ค่ะ
หนูถามนิดนึงระหว่างอาหารไทยกับอาหารฝรั่งอ่ะมันมันมีความแตกต่างแล้วความยากง่ายจริงๆแล้วมันทำอะไรง่ายกว่ากันในความคิดของพี่
จริงๆอาหารฝรั่งทำง่ายกว่าอาหารไทย
เยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะเลยค่ะเพราะว่าความเป็นคนไทยบ้านเราอ่ะซึ่งคนชาติอื่นน้อยมากที่จะทำอาหารไทยได้อร่อยเท่าคนไทย เพราะอาหารไทยจะมีสามรส
อ๋อ อ่า
อยู่ในหนึ่งจาน
ค่ะ
อาหารฝรั่งจะมีเพียงแค่สองรส ไม่เค็มไปเลยไม่เค็ม กับรสธรรมชาติของเขาหรือมีเปรี้ยวเค็มแต่ของเราจะมี
ค่ะ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
อ๋อหลายรสชาติ
เค็มเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ยมันจะมีมันจะมีรสอยู่ข้างใน
จานสุดท้าย
จานสุดท้ายเพนเน่พาสต้าค่ะกับ tomato sauce
คือแบบง่ายๆเลยแต่หนูกินน่ะหนูรู้สึกว่าชีสพี่แบบอร่อยมาก
ง่ายๆเลย เราขูดเองค่ะเราไม่เราไม่ซื้อชีสที่ที่ขูดแล้วเราขูดซื้อก้อนใหญ่มาแล้วเราก็ขูดให้ลูกค้าเอง
อ๋อ อ๋ออย่างนี้พี่ต้องไปฟาร์มวัวแล้วก็รีดนมวัวเองด้วยค่ะ
อ๋อ ยากไปนิดนึงนะ
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะพี่ก็เป็นเชฟคนนี้ก็เก่งแล้ว
เราก็ทำซอสเองที่บ้านเหมือนกันค่ะ
ก็คือเป็นซอสที่แบบมะเขือเทศที่พี่ทำเอง
ทำเองใช่ทำเอง ในบ้านเรา
อืม อร่อย มันไม่ฝรั่งจ๋าเหมือนที่พี่บอกมันจะเค็มมากแต่อันนี้มันแบบ
ใช่
มันมีสี่ห้ารสชาติอยู่ในจานเดียว
มันมี มันใช่จริงก็อยากจะ นิดนึงอยากจะปรับให้เข้ากับรสคนไทยนิดนึงใช่
คือพี่ปรับ มาถึงที่นี่ขนมค่ะพี่ชมพู่มีอะไรบ้างอะยกจาน
ขนมเรามีหยกมณีสตรอเบอรี่ค่ะชื่อ
เฮ้ยคือหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชม ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะมัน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 ทำมาจากอะไรบ้างคะพี่ชมพู่
คือจริงๆแล้วมันเป็นสาคูที่เรากวนกับน้ำใบเตยนะคะแล้วก็ถั่วเราก็ไปกวนกับกะทิ
อ๋อ
รสชาติจริงๆหยกมณีในบ้านเรามีอยู่แล้วเป็นหยกมณีที่คลุกมะพร้าวเฉยๆแต่เราเอาเอาสตรอเบอรี่เข้าไปใส่เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ทำให้ตัดกับความหวานทานแล้วจะได้ไม่รู้สึกว่าเลี่ยน
อ๋อนี่ ค่ะ อ่า
กับมะพร้าวทึนทึก
นะคะ มะพร้าวอะไรนะคะ
มะพร้าวทึนทึก
มันคือพันธุ์เหรอคะ
มันคือมะพร้าวที่ค่อนข้างจะแก่นิดนึงอะค่ะที่เขาทำขนมในบ้านเรา
มันพี่มันอร่อยมากอะ คุณผู้ชมจานนี้อร่อยจริงเป็นขนมที่อร่อยมากอร่อยมาก
ท้ายเลยเราก็จะเป็น
อ่ะบัวลอย
จัดไป
พี่ทำเองเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะทำทุกอย่างปั้นเองทุกอย่าง
อุ้ยพี่เก่งอ่ะ ทำทุกอย่าง
แล้วก็สีเราก็ใช้สีจากอย่างสีฟ้าก็ใช้ใบเตยค่ะ สีเหลืองเราก็ใช้ฟักทอง แล้วก็สีม่วงเราก็ใช้อัญชัน
อ๋อ อือหือ เฮ้ยหนูว่าหนูอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตแหละไม่ต้องกลับบ้าน <laughs> อร่อยทุกอย่างจริงทั้งหมดนี้สรุปวิวชอบทุกจานค่ะ <laughs> ไม่ไม่ต้องสรุปอะไรมากนี่คือเลือกมาแล้วแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟชมพู่คนเก่งคนสวยคนนี้ด้วยนะคะบุญสิริยองเกอร์ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ